รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาออกไปหมดเลยฉันก็ยังงงอยู่ทำไมต้องเอาออกไปทำไม ก็มาถวายแล้วทำไมต้องเอาออก ฉันก็ไม่รู้เพราะอะไรเขาต้องไม่ต้องรีบขนออกไป เหมือนกับสถานที่เขาไม่เอา ก็ต้องขนหมด ผลสุดท้ายฉันก็ต้องมาโถมเอง นะโถมก็ยังไม่ได้เท่าที่เขาเอาออกไป เขาโถมมาเป็นพันเขาโถมมาเขาเอามาเข้ามาไป 2,000 2,000 เกือบ 3,000 คันฉันโถมได้พันกว่าคัน ก็ยังอยู่เยอะขาดอีกเยอะ มันก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร เอาดินเข้ามาโถมเป็นพัน 2-3,000 คัน ผลท้ายก็มาขุดไป มันก็เป็นเรื่องแปลกนะ
พื้นที่วัดนี่บริเวณวัดนี่
ทั้งที่ของวัดจริงๆมี39ไร่ แต่ว่าชาวบ้านเขาเช่าไปหมดแล้ว แต่ก็บางส่วนเขาก็เราก็ขอซื้อสิทธิ์คืนบ้างอย่างที่สร้างพระเจ้าตากอะไรตรงนี้ตรงที่สร้างอนุสาวรีย์พระเจ้าตากเนี่ยเราก็ขอซื้อสิทธิ์คืน แต่ก็ซื้อสิทธิ์คืนเฉยๆแต่ชาวบ้านเขาเช่าไปหมดที่จริงที่ของวัดมีเนื้อที่239ไร่ ในที่กรมศาสนาดูอยู่นะเพราะเขาให้เช่าอยู่แล้วเขาเช่ามาต้องเป็นร้อยๆปีมาแล้วนี่ ผมเป็นวัดร้าง เหมือนกับวัดร้างทั่วๆไป กับชาวบ้านก็เช่าแต่แล้วก็ใครมีจิตศรัทธาจะถวายเราก็รับใครจะซื้อถ้าเรามีตังมีปัจจัยเราก็ซื้อ แต่ก็ไม่ใช่ซื้อแพง เราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรมันเป็นที่ของวัดเขา ในอนาคตนะ อีก10 ปี 20 ปีข้างหน้าเราจะไม่รู้แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นมันอาจจะเจริญงอกงามกว่านี้ก็มีใครที่มาดูแลกว่าเขามีทุนทรัพย์ดีกว่าเขาก็ทำเจอเราก็ ทำตามที่เราอัธยาศัยที่เราทำได้ เพราะว่า ทำที่มันขาดไปก่อนเช่นห้องน้ำเช่นก็ทำห้องน้ำกุฏิพระก็ยัง มี5 องค์นี่ก็ยัง ไม่ได้ครบมันก็แอบกันอยู่ไอ้ คืออยู่ ด้วยกันกันอยู่ ที่เล็กๆกันอยู่ ก็ยังไม่ครบอะไรทั้งนั้นแหละมันไม่มีอะไรครบยังเป็นวัดร้างอยู่ แต่มันก็เป็นวัดร้างในจังหวัดอยุธยาอำเภอบางปะหัน มันยังไงอะโยม ที่ท่านมาตีค่ายความส่วนต้นเนี่ยมันไม่ยิ่งใหญ่สำหรับคนไทยทุกคนเหรอ ก่อนจะมีราชวงศ์จักรีเนี่ย ถ้าวันนั้นพระองค์ท่านไม่มามันจะมีได้ยังไงล่ะ มันสิ้นไปแล้วนะมันสิ้นไปต้อง7 เดือนแล้วนะเราเสีย เป็นเฉลยแล้วเป็นต้อง7 เดือนนะที่พระองค์ท่านกว่าจะมาเอาเราคืนนะ กรุงศรีอยุธยาแตก วันที่ 7 เมษายน 2310 ท่านมาตีที่ค่ายโพธิ์สามต้น วันที่ 6 พฤศจิกายน 2310 7 เดือนเต็มๆเนี่ยมัน 7 เดือนเป็นเต็มๆเนี่ยแล้วก็ มันไม่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราเหรอเรามันเฉลยหมดแล้วอ่ะผู้หญิงอยู่ยังไงกันมันไปเฉลยผู้หญิงก็โดนร้อยหูไว้ไง ผู้ชายก็ร้อยเอ็นหวายไว้ ดูการดูแลง่ายๆคำพูดที่ยิ่งใหญ่กว่าก็ท่านไม่ได้ ท่านบอกแล้วว่าท่านไม่ได้มาเอากรุงศรีอยุธยาคืน ท่านมาเอาลูกหลานและแผ่นดินคืนใช่ไหมโยม มันยิ่งใหญ่กว่า ที่จะพูดอย่างอื่นน่ะ เราน้ำใจของพระองค์ท่านน่ะ
เราร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ศิลปะเลิศล้ำลือไกล โลกเชื่อถือฝีมือไทย ภูมิปัญญาและภาษาไทยของเรา พื้นป่างามแผ่นน้ำชื่นช่ำสวยเกินจะสรรคำมากล่าว ใต้แสงตะวันและดวงดาว แสนเพลิดพราวราวสวรรค์บนดิน
รัก สุดหัวใจ
รัก ไม่มีวันรู้สิ้น
รัก เหนือยิ่งชีวิน
รัก แผ่นดินไทย
รัก สุดหัวใจ
รัก ไม่มีวันรู้สิ้น
รัก เหนือยิ่งชีวิน
รัก แผ่นดินไทย
ทุกวัดนะโยม โยมมีจิตอันบริสุทธิ์ตรงวัดไหนโยมก็ทำได้ทางนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องมาวัดโพหรือมาวัดโพล้างหรือมาที่นี่โยมเราเป็นชาวพุทธ ทำได้ทุกวัดถ้ามีจิตที่บริสุทธิ์แต่ถ้าโยม ทุกคนปรารถนาอยากจะให้วัดนี้มันเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเพื่อทดแทนบุญคุณของ พระเจ้าตาก ซึ่งท่านเคยมาที่นี่เราก็ มาดูแลกันช่วยกัน คนละเล็กก็น้อย แต่ถามว่าทำบุญไม่จำเป็นโยม จิตบริสุทธิ์ตรงไหนโยมทำได้ทั้งหมด พระสงฆ์องค์ไหน นึกถึงใส่บาตรได้ทุกองค์ ถ้าโยมไปคิดว่า วัดโน้นดีวัดนี้ไม่ดี พระเขาว่าพระที่โน่นเมื่อคืนนี้ไปเที่ยวที่นู่นที่เนี่ยบุญกุศลโยมก็ไม่ได้หรอก โยมมันอยู่ที่จิตโยมโยมจะ ทำบุญ ตั้งใจใส่บาตรโยมก็ได้บุญแล้วโยมก็มีเตรียมการใส่บาตรก็ได้บุญแล้วแต่บุญจะสำเร็จต่อเมื่อ โยม ใส่บาตร พระแต่โยมอย่าไปคิดว่ากำลังจะใส่เขาว่าพระวัดนี้เนี่ย ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่เนี่ย มันก็เหมือนกันเลยโยมนิ้วมันยังไม่เท่ากันเลย ก็เป็นสมมติสงฆ์ทั้งหมดนั่นแหละ แล้วจะโยมจะไปหาพระอริยสงฆ์ที่ไหนล่ะถ้า บวชกัน10 พรรษา20 พรรษา40 พรรษาจะไม่มีเลยโยม เอาแค่จิตบริสุทธิ์ของโยมมาทำให้มัน สำเร็จไปแค่นั้นน่ะบุญก็เหมือนกองทรายอ่ะ ถ้ามันจะสำเร็จได้โยมก็ใส่บาตรให้มันเรียบร้อยตรวจน้ำตรวจท่าอะไรกันเนี่ยมันสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าโยมไปคิด อุ้ยอย่าไปใส่เลยพระองค์นี้ไม่ดีองค์นู้นไม่ดีวัดนี้ไม่ดีวัดนู้นไม่ดีโยมอย่าไปทำเลยโยม จิตเราไม่ดีด้วยมันบุญก็มันอาจจะเป็นกรรมก็ด้วยมันไม่ใช่แล้ว ฉัน โจรใครทำบุญไม่ได้แล้วก็โยมก็มาดูเอาเองมาอยากมาดู เพราะว่ามันโยมอยากจะให้ วัดนี้เกิด ทดแทนบุญคุณแต่พระองค์ท่านก็ สถานที่บรรพชนก็ มาร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยแล้วแต่จิตโยม ฉันไม่มีนโยบายที่จะมาโยมต้องมาช่วยทำไม่มี ฉันมีก็มีก็ทำไม่มีก็ไม่ทำ ไม่มีเจตนาที่มา โยมต้องทำบุญกับฉันฉันไม่ใช่อะวัดไหนก็ทำได้โยม
สำหรับศาสนาพุทธแล้ว เรียกได้ว่าผูกพันมากับชาวไทยมาเนิ่นนาน เป็นรากแก้วที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา แม้วัดแห่งนี้จะเป็นวัดเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยปณิธาน และยึดหลักคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ท่านผู้ชมสามารถแวะเวียนมาทำบุญ และร่วมสนทนาธรรมที่วัดแห่งนี้ได้นะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
อุ่นไอ แผ่นดินนี้แสนโชคดี ที่เกิดเป็นคนไทย
แผ่นดินทองของคนรวยน้ำใจ เอกลักษณ์ ยิ้มละไม
ยิ้มสยาม เราร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม ศิลปะเลิศล้ำลือไกล โลกเชื่อถือฝีมือไทย ภูมิปัญญาและภาษาไทยของเรา พื้นป่างามแทนน้ำชื่นชม สวยเกินจะสรรคำมากล่าว ใต้แสงตะวันและดวงดาว แสนเพลิดพราวราวสวรรค์บนดิน